พี่น้องพี่น้องเงียบเงียบ ตอนนี้ว่าที่นายกพรรคเบอร์หนึ่งของเฮากำลังสิเดินทางมาฮอดแล้ว ขอให้พี่น้องอยู่ในความสงบเรียบร้อยเด้อให้ฟังเพิ่นหาเสียงนะจ้าจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนวันนี้ผมนายประยุย จะมาหาเสียงที่หมู่บ้านหนองคิโมจิของเฮา ผมจะมาปราศัยนโยบายของผมหมู่บ้านเฮานั้นต้องถนนดี สะอาด น้ำบ่เค็ม ไฟสว่าง ได้สู่คน พวกผมนั้นมาจากเบอร์หนึ่งอย่าลืมเรื่อง ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คน ครับผม เดี๋ยวมา มาแล้วปะ
ครับผม
พอฝากเลยเด้อ
ครับ
งานที่พ่อว่านให้ทำ
ได้ครับ
อย่าลืมเอาไปแจกให้ครบทุกคนให้เขาเลือกพ่อ
ครับ ได้ครับ
อย่าลืมนะ
ครับครับ
อย่า
เบอร์หนึ่งนะครับ
ครับครับ
เงินกูหูนะ
ไปไปไป งาน
เล่นแท้
สวัสดีครับพ่อแม่
เออเจอกันไปไปไปถึงเวลาตัวแล้วครับ
ตอนใดสูงหูจักรักเขาตีบอก
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านครับผม
สวัสดีครับ อีหยังนอกจาก
เบอร์หนึ่งครับผม คนละใบครับ
ขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆครับ
เบอร์หนึ่งครับ ครับ ครับผม ฝากเลือกเบอร์ 1 เลยครับผม
โชคดีเด้อหล่าเด้อ
ได้กี่บาทล่ะ
1,100 เด้อ
1,100 เอื้อยขอเนี่ย ขอเนี่ย ขอ 100 เด้อเอื้อย จักร้อย ขอเนี่ย ขอเนี่ย จักร้อย เออ นี่นะ เอาเหลือเบอร์ 1 เนาะ เหลือเบอร์ 1 เบอร์ 1
หัวหน้าคะ คือฉันเลื่อนไปเจอโพสต์พรรคเบอร์ 1 ทำการทุจริตค่ะ ทำยังไงดีคะ
โอเค เดี๋ยวพี่จะส่งคนไปตรวจสอบเอง
โอเคค่ะ
ขณะนี้ทางเราได้มีการตรวจสอบแล้ว พบว่ามีการทุจริตกันเกิดขึ้น พรรคเบอร์ 1 ได้มีการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงจากพี่น้องชาวบ้านของเรา เพราะฉะนั้นเราจะตัดสิทธิ์นายประโยชน์และคณะออกจากการเลือกตั้งตลอดชีวิต
ออกไป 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 ออกไป
ออกไป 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 ออกไป
กูไม่ออก ออกแล้วกูไรแดก
กูไม่ออก ออกแล้วกูไรแดกอะ
ออกทำไมวะ